โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับกับการปลดแบน Free Fire นะครับทุกคนโอเคก็ จี เอ็ม ได้ปลดแบน ไอ พี เครื่องให้อัตโนมัตินะครับทุกคนโอเค ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า จี เอ็ม ปลดแบน ไอ พี เครื่องให้แล้วนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวให้เราไปอัปเดตใน Play Store นะครับ ทุกคนโอเค นี่ครับ Free Fire นะครับ แต่ของผมจะอัปเดตนะครับ ผมอัปเดตมาเมื่อกี้นี้แล้วผมก็มาอัพมาถ่ายคลิปนี่เลยนะครับ ทุกคนโอเคก็นะครับ เพื่อเป็นไม่การเสียเวลานะครับ ผมก็เลยอัปเดตแล้วก็มาอัดคลิปนะครับ ทุกคนโอเค ก็นะครับ ให้ทุกคนมาอัปเดตตัวนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็เปิด Free Fire เลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ โอเค ผมเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับ ทุกคนก็ของทุกคนก็จะมันจะให้อัปเดตนะครับ ทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวนี้ก็ Free Fire ก็ปลดแบนให้เราแล้วนะครับ ปลดแบน ไอ พี เครื่องนะครับ ทุกคนอีมี่ก็น่าจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนอีมี่นะครับโอเค กดอนุญาตไปเลยนะครับ ทุกคนโอเค กดอนุญาตโอเค แล้วก็รอมันนะครับ ทุกคนโอเคก็ ตอนนี้นะครับ Free Fire ก็ได้ปลดแบน ไอ พี นะครับ ทุกคนก็ปลดให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนโอเค ก็ลองไปทำดูนะครับ ทุกคนให้ทุกคนไปอัปเดตเกม Free Fire นะครับ ทุกคนโอเค ลองล็อกอินทางเฟซดูนะครับ ก็สามารถปลดแบนได้จริงนะครับ ทุกคนโอเค Facebook ล้มเหลวนะครับ ทุกคนโอเคทำไมล้มเหลวครับ ทุกคน ถ้าโอเค Facebook มันแบบสัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะล็อกอินทาง Google นี่ดูนะครับ ทุกคนโอเค เสียงโคตรดังอ่ะเอาเสียงลงแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะล็อกอินทาง Google นี่ดูนะครับ โอเค ถ้าล็อกอินทาง Google ได้นะครับ แสดงว่าเราปลดแบนได้น่าถ้าเราล็อกอินทาง Google ได้ จี เอ็ม ปลดแบนให้เราได้นะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวล็อกอินทาง Google นะครับ ทุกคน โอเค ล็อกอินเลย อ่า กดเข้าดูนะครับ ทุกคนว่าได้ไหมนะครับ โอเค โอเค ค้างๆแบบนี้น่าจะได้นะครับ ทุกคนก็ จี เอ็ม ปลดแบน ไอ พี เครื่องให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคน โอเค ก็เข้าได้แล้วนะครับ ทุกคน โอเค ก็ปลดแบนได้เลยนะครับ ทุกคนก็ปลดได้ทุกคนนะครับ เพียงแค่ทำตามผมนะครับ อัปเดตเกมนะครับ ทุกคนก็อัปเดตเกม แล้วก็เจมจะปลดแบน ไอ พี เครื่องให้เราจริงนะครับ ทุกคนปลดได้จริงนะครับ โอเค ก็สำหรับใครนะครับ สัญญาณที่ดีนะครับ ก็ล็อกอินทาง Facebook นะครับ ล็อกอินทาง Facebook ได้แน่นอนนะครับ ทุกคน โอเค ถ้าล็อกอินทาง Google ได้แล้วนะครับ ทุกคน Facebook ก็ต้องล็อกอินได้นะครับ ทุกคน โอเค ก็ถ้าเราติดแบนนะครับ ทุกคนเราจะไม่สามารถล็อกอินทาง Google ได้นะครับ ทุกคน โอเค ก็ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคน โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ